実に興味深い。
เอากันเลยครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับ Eak Non Len กันครับกับเจ็ดบาทนะครับเซเดลิซินนั่นเองนะครับผมกับการสุ่มไฮแจ็คโกเทอร์นั่นเองนะครับผมนะถือว่าเป็นตู้สุ่ม festival นะครับผมนะนะครับผมก็จะมาดูอัตรากันนะครับผมว่าอัตรามีอะไรบ้างนะครับผม ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นไฮแจ็คโกเทอร์ครับผม นะครับก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอัศวินสงครามศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็คือเฮาเซอร์เองครับผมที่เป็น เรื่องที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะผมแล้วก็ดราก้อนชินนะครับผมอัศวินสุ่มเดออดัสนะครับ นะที่ผมดูเนี่ยก็คือ ที่ยังไม่มีเนี่ยนะครับก็จะมี อ่าลิสต์นะครับนะ แล้วก็ อ่าเอ็กคาลิเบอร์อาร์เธอร์เองนะครับแล้วก็ออสโลฮอคนะครับที่ยังไม่มีนะฮะ ก็ถือว่าโอเคไหมตู้นี้ก็โอเคครับผมสำหรับที่ยังไม่มีนะครับของอ่าเขาเรียกว่าอาร์เธอร์แล้วก็ ใครจะสุ่มของ นะครับโกเทอร์ก็ได้เหมือนกันนะ เก้าร้อยเพชรครับผมยืนยันการันตีแน่นอนครับผมในการได้โกเทอร์ไฮแจ็คนะครับเอามาดูว่าสามร้อยมันได้อะไรบ้างฮะสามร้อยก็จะได้ตามนี้นะผม นะครับก็จะมีประมาณนี้นะฮะสามร้อยนะครับ อ่า ส่วนหกร้อยผมก็เหมือนกันครับผม นะ นะแต่ว่าอัตรากระดับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วถ้าสุ่มแบบอ่าเขาเรียกว่าครบสามร้อยแล้วก็หกร้อยนั่นเองส่วนเก้าร้อยครับผมสามารถเลือกได้สองตัวครับผมจากตัวตัวหนึ่งนั่นเองครับผมก็คืออาร์เซอร์กับโกเทอร์นั่นเองครับผม อ่ะ เราก็จะไป สุ่มกันนะผมตอนนี้มี สองพันสิบ เพชรนะครับผมนะหลังจากที่สุ่มของเจอิสตินเนี่ยคือ ตัวฟรีอีกสองแล้วก็เพชรอีกสามสิบเพชรก็ ถือว่าไม่เกลือนะครับนะของเจอิสตินนะครับผมแต่มาดูโกเทอร์ว่าจะเก้าร้อยเพชรหรือไม่นะฮะโอเคผมมาสุ่มสิบตัวฟรีอันแรกก่อนนะครับผมว่าจะได้หรือไม่ได้ นะครับ มาดูกัน ตัวอักษรสีเหลืองมีหมูครับผมไม่อะไรไหมไม่มีอะไรเลยครับผม อืม สคริปต์ไปสิครับอย่างนี้ ต่อฟรีมันก็คงอะไรไม่ได้ฟรีๆหรอกใช่ไหม โอเคผมตัวละสิบตัวฟรี ไปไปแล้ว บอกเลยว่าอะไรไม่ได้ฟรีๆง่ายๆนะครับผมยกเว้นบัตรนะบัตรนรกนี่คือได้ฟรีๆมาเลยนะ อ่ะต่อมาผมจะเป็นเพชรนะครับผมสุ่มเพชรนั่นเองครับผมสามสิบเพชรแรกครับผมจะได้กอเชอร์หรือไม่นะผม นะในอ่าถ้าเป็นอ่าการสุ่มเนี่ยเกือบสามร้อยหกร้อยเนี่ยหรือเก้าร้อยเนี่ยในขณะได้กอเทอร์เนี่ยจะสุ่มอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะ มีหมูอีกแล้วครับผม ไม่มีแดงอะไรเลยครับผมต้นไม้ครับผมกิ่งไม้ ต้านได้ครับผมมาต่อมาจัดมา ยิงมาเลย ตัวอักษรสีทองไหม สีทองก็น่าลุ้นอยู่นะฮะ แต่ว่า ไปครับผม <laughs> มีหมูนี่ไม่เอลิซาเบธก็ มีรัตแน่นอนฮะ เอาครับผมร้อยถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบเพชรนะฮะ ไม่รู้ว่าจะมีเขาออฟอะไรเปล่ามีหมูอีกแล้วเหรอ กิ่งไม้อีกแล้วเหรอล่างนี้เหรอเตาตามคอนเซปต์เดเดอดีลมไปนะ โอ้ บอกแล้วว่าที่ได้มาอะไรมันไม่ได้มาง่ายๆครับผม บอกแล้วว่าไม่ได้มาอะไรง่ายๆแน่นอน จริงๆฮะ อีหนูอีกแล้วเหรอกิ่งไม้อีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอล่างนี้เหรอ โอ้โหเรียบร้อยครับผม นะฮะได้เอลิซาเบธนั่นเองนะฮะอะไรกันเนี่ย ครับผมฮะก็เหลือ เก้าพันเก้าร้อยสิบ เพชรแล้วนะฮะ มีหมูไหม ไม่มีครับผมตัวสีเหลืองเป็นไงตากระพริบครับ ล่างสองครับ แตกแตกไม่ได้ครับผมน่ากันไว้ได้อยู่ครับ ตุมไปนะฮะตอนนี้ก็ยิงมา จัดมา สีสีลุงครับโอเคครับผมจัดมาครับ จัดป้าไปหนึ่งทีครับผมโอเคครับผม แน่นอนหนึ่งตัวผมการันตีแน่นอนหนึ่งตัว ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่หนึ่งเลยครับ อย่าบอกนะว่าเป็นไฮแจ็คก็
私が勝つ。やっ。
โอเคต้องผมเหมือนกันนะต้องผมเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะฮะ <laughs> โอเค skip ไปเลย แต่ผมก็ไม่มีนะลิสอะตั้งนานแล้วผมยังไม่มีเลยนะ ลิสแล้วก็อะไรนะ ตัวหนึ่งอะ อาร์เธอร์นั่นเองนะฮะที่ไม่มีแต่ก็โอเคอะได้ได้ตัวที่ยังไม่ได้ก็โอเคผมจะได้ลงไปอ่าเฮลมอสนะครับผม นะได้ลงไอ้ดันเฮลมอสนะครับผมตัวสีแดงครับผมตัวสีแดงตีไปพริบไหมไม่พริบครับผมล่างสอง ดาบดีเอาจัดมา เอาแล้วครับฟูเคาน์เตอร์นะฮะ จัดมา ร่างปีศาจนะผมร่างไอเทมศูนย์ฮะร่างอสูรมาแล้วครับตอนนี้จะเป็นยังไง ตัวอักษรสีสีลุงครับผมโอเค มันก็จะได้ลุ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่ปัญหาคือจะได้โกเทอร์หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันแรกอีกแล้วเหรอหรืออันอันสุดท้ายอ่ะ อ่าโอเคหนึ่งนะ ขอยุทธครับผม ที่สอง นะหมาเทพรูนครับผม ตัวที่สามเป็นกิลโดครับผม ตัวที่สี่เป็นอากิลทันเดอร์ครับผม ตัวที่ห้าเป็นไซมอนครับ ตัวที่หกเป็นทวีโก้จ้าตัวที่เจ็ดเป็นทวีโก้ double แล้วครับ double อีกแล้วเหรอ ตัวที่แปดใช่ไหมไซมอน ตัวต่อมาเป็นใครเอ่ยเป็นกอคิวครับผม ตัวต่อมาเป็นอะไรเอ่ยกอคิวติดแล้วนะและสุดท้ายครับผมมันต้องมาแล้วมันต้องมาและ กัตยา นี่มันตัวฟรี นี่มันตัวฟรี นี่มัน ดี เอ็น เอ ฟรี โอ้โหตายห่านะครับ อ่ะต่อมาผมเราก็จะไม่รอช้าผมเราก็จะไปต่อเลือดสีแดงไม่มีหมูครับผมแล้วก็เป็นไงดวงตากระพริบปิ๊บปิ๊บแล้วก็กิ่งไม้อันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลัง โอ้ยมาแล้วจ้า ต้านไม่ได้ครับผมต้านไม่ได้มันคือความต้าน ต้านแน่นอนนะ อือหือยิงไปเลยฮะแล้วว่ายิงไปจัด ยิงไปจัดได้สีเหลืองครับผมสีทองแล้วก็ อา กดนะ โอเคกดฮะได้ไม่ได้ครับผม หรือว่าจะจะเปลี่ยนจากสีทองเป็นสีดวงสักนิดหนึ่งก็ไม่มีเนาะ โอ้ยผมสองร้อยสิบเพชรแล้วนะฮะว่าจะโดนไปเก้าร้อยเพชรหรือไม่ครับผมบอกเลยว่าได้แน่นอนฮะแต่ว่าจะได้กี่เพชรนั่นแหละ สีเหลืองครับอ้าวกากระพริบ ไปเอ้ารถเวนเอาละครับรถเวนมาแล้วครับรถเวนมาแล้วรถเวนมาแล้วจ้า อือหือตีมาเลยฮะ กันได้ครับผม จัดมา ได้แล้วครับรถเวนนี้ได้แน่นอนฮะแต่จะได้ตัวอะไรแค่นั้นแหละ จัดมาเอา ต้องฟู เข้าตา แตกหัวหัวแตกครับผมหัวแตกกันนะผมกี่ตัวเอ่ยขอสักสองตัวได้ไหมได้แต่ตัวเดียวไม่เป็นไรครับผม ไปเปลี่ยนครับผมอ่ากิลทันเดอร์ผมตัวที่หนึ่งครับผมตัวที่สองเป็นฮาวเซอร์ครับผม ตัวที่สามเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนครับผม เป็นสเลเดอร์ครับผม ตัวที่สี่ ไม่มีอะไรครับผมเป็นรูนั่นเองนะฮะตัวที่ห้าครับผมไปต่อครับผมเป็นอาริโอนี่ครับ ตัวที่หกเปลี่ยนไม่ไปเปลี่ยนครับผมเป็นมาริโอดัสครับอ่า ตัวที่เจ็ดเป็น รูนอีกแล้วนะครับผม ตัวที่แปดไม่รู้เป็นไรจะเป็นฮิวโก้ครับ ตัวที่เก้า กอคิอุสครับผมตัวที่สิบเอาแล้วครับเป็น
なぜ俺に勝てない？よろしく。
บอกเลย บอกเลยฮะ ผมบอกเลยว่า ความเกินนี้ ไม่ได้มาง่ายๆ เกินแค่สองร้อยสี่สิบเพชรเองฮะจากที่จะใช้เก้าร้อยเพชรเนี่ย ถามว่าเกลือไหม ยังต้องถามอีกเหรอว่าเกลือไหมมันจะต้องถามอีกเหรอนะฮะ โอเคผมก็ได้นะไฮเจ็คโกเทอร์ผม
理解不能。だが実に興味深い。
นะ โอเคผมก็ได้แบบสบายๆผมไม่เป็นปัญหาอะไรครับผมมาดู skill กันนะฮะนะ skill ที่หนึ่งครับผมคือเป็นเกาะกำบังทำลายล้างครับผมสร้าง damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของปริมาณศัตรูหนึ่งรายถล่มนะฮะผมหากเกรดธรรมดาของตัวเองมากกว่าสี่จุดจะลดเกรดธรรมดาของศัตรูหนึ่งจุดนั่นเองครับผมและถล่มก็คือสร้าง damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเกรดธรรมดาของตัวเองหนึ่งจุด หมายความว่าถ้าโกเทอร์เก็บเกรดไม่ตายนะผม นะครับจะสามารถเพิ่ม damage อย่างแรงเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควร skill ที่สองครับผมก็เป็นแจ็คสไลด์ผมก็คือทำให้ศัตรูทั้งหมดใช้ skill buff ไม่ได้เวลาหนึ่ง turn และทำให้ skill rank สองขึ้นไปใช้ไม่ได้ครับผมและลด rank skill เมื่อจบ turn ของศัตรูนะฮะ ถือว่าป่วน ปั่นป่วนมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ นะครับของ skill ไฮแจ็คกอเชอร์นั่นเองครับผม สุดท้ายผมเป็นธนูผาสติครับผมสร้าง damage เปอร์เซ็นต์นะฮะของเอ่อพระคริสต์สูงสุด นะครับ ลบล้าง skill สอง turn จากอัน skill โคตรของศัตรูนั่นเองนะครับผม นะก็คือลบล้างก็คือลบ skill แล้วก็อีเวนต์ถ้าไม่ตายครับผมนะก็คือลบถ้าไม่ตายไปเลยนะแต่โอเคไม่มี skill ให้ลบนั่นเอง นะเพราะว่าค่อนข้าง ปวดนั่นเองครับผมมามาดูกันว่า ไอ้ย่อยเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะ ได้ลิสต์ครับผมแล้วก็ได้โกเชิญเองนะครับผม อ่ะ อือดู
俺のことを知っているか？
มาดูเสื้อผ้าก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างนะตู้เสื้อผ้านะครับผมโอเค นะครับนี่ก็เป็นตู้เอ่อชุดธรรมดาใช่ไหม คือชุดน่ะมันอยู่ข้างในครับผมแต่ตรงเกาะไม่ได้เปลี่ยน <laughs> เข้าใจไหมตรงเกาะไม่ได้เปลี่ยนเลย นะครับไม่ได้เปลี่ยนเลย ใช่ปะ โอเคแต่เนี้ยอาวุธก็ถ้าว่าเปลี่ยนไหมก็น่าจะเปลี่ยนเพราะว่าเป็นชุดเกราะของมันอยู่แล้วนะฮะ นะครับก็เป็นเนี้ยอ่า โหดีเท่อยู่นี่เท่อยู่ นะครับประมาณนี้แล้วก็บิวตี้ผมเป็นเอ่อทรงผม นะครับก็ แม่แว่นโคตรโคตรแนว นึกว่าดูฟลามิงโก้นะฮะ โอ้โหนะฮะอันนี้แว่นอะไรเนี่ยแว่นตาที่แฟชั่นสุดมึน <laughs> เอออันนี้แบบ ถักเปียนะ แล้วก็เฮ้ยแบบทรงผมเท่มาก ด้วยข้างหลังนะมีข้างหลัง โอเคตามนี้นะฮะก็ วันที่ไปนะก็เป็นสัญลักษณ์อัตราของตัวค่ายคนหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเค อ๋อเป็นแฟชั่นสุดมึนนะฮะ โอเคเราก็จะมาดูกันว่า เอาเอาเร็วห้าเลยนะ อ่าโอเคเพชรแล้วฮะแล้วก็เปลี่ยนดีไปเปลี่ยนดีบ้างมีการละกว่าอันนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็สลับกันไปสลับกันกดไปไปมาไปมา โอเคเหมือนผมมึนไงไม่รู้อะ โอเค
良いことをした。
โอเค อ่ะเก็บเพชรมา แล้วก็เก็บ แฟชั่นสุดมึนมานะครับ อ่ะโอเคผมก็มาดูกันว่าของโกเทอร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ภาษาผมมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผมวงเล่าครับผมไฮแจ็คคาร์เลอร์กับเตลูกับเอเดสเตอร์ตาลุงที่เป็นที่มีคิงที่ปิ่งกรเองครับผมก็คือเป็น นักดื่มมันเองครับผมไม่ยอมแพ้ครับผมไฮแจ็คโกเทอร์และตุ๊กตาคิงดาลุงคิงเนี่ยร่วมกันเผชิญหน้ากับจันโดราเพื่อป้องพวกพ้องกันเองครับผมนะไม่ยอมแพ้สำหรับผมตอนแมวหายผมไฮแจ็คโกเทอร์กับตาลุงคิงเนี่ยก็คือก็เห็น เรียกว่า เอ่อเคยเห็นสองคนเนี่ยเคยเห็นตอนเมาด้วยนั่นเองนะฮะ กับประเถิดหัวหน้า นะครับก็คือไฮแจ็คโกเทอร์เนี่ยอยากให้ยูดัสเนี่ยกลับมาอยู่เคียงข้างพวกพ้องกันเองนะครับผมต่อมาผมตัวต้นในอดีตนะผมก็คือไฮแจ็คโกเทอร์เนี่ยก็คือรู้จักตำนานบทใหม่ของเทพสุบิโอดัสนั่นเองครับเมื่อ สามพัน ปีก่อนนั่นเองนะ จริงๆโกเทอร์เนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวตาลุงที่นั่งรถเข็นนั่นเองนะครับ แล้วก็รักที่เสียสละผมก็คือไฮแจ็คโกเทอร์เนี่ยแล้วก็เทพสุบิโอดัสเนี่ยก็คือเสียสละตนเองเพื่อบุคคลจะเป็นที่รักนั่นเองนะครับนะ นะก็เป็นประสานของสองคนนี้นะฮะ artwork ครับผมก็คือเป็น อ่าก็คือ คนที่พากย์ก็คือเป็นยูเฮทากากินั่นเองครับผมก็คือ ยูเฮทากากิเนี่ยก็คือถามว่ามีผลงานอะไรที่แบบว่าพากย์เด่นชัดไหมก็คือ อันแรกเนี่ยที่จำได้เนี่ยน่าเป็นชินระชิระนะครับชิระที่มาจากเอ่ออันนี้เป็นเรื่องนารูโตะนะครับชิระนะครับแล้วก็อีก อีกตัวหนึ่งที่ทุกคนน่า จะรู้จักกันดีนะครับก็คือ ไอ้ตัวนี้นี่แหละครับผมโกเทอร์นะฮะก็คือโกเทอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่แกพากย์เขาเรียกว่า บูมสุดแล้วตอนนี้นะครับก็คือแกพากย์ไม่กี่ตัวนะฮะยูเฮเนี่ยนะครับ โอเค มาดูกันว่าเสียงเป็นไงบ้าง
理解不能。だが実に興味深い。今は重大任務の途中だ。
七つの大罪が一人、色欲の罪、業と心、業する。
มามาดูกันว่า emotion เป็นไงบ้างครับ emotion นะตกลงเป็นไงบ้างตกลง อืมโอเคปฏิเสธ เศร้า อืมนะครับแล้วก็โกรธ โกรธนี่เหรออ๋อโกรธกำหมัดแล้วก็ตกใจ ปางห้ามญาติ อีกทีดิ ปางห้ามญาติ โอเคผมก็ ประจำวัดกันดูว่าเป็นไงบ้าง
良いことをした。
อือหือ เอาสักเอาสักเจ็ดสิบก็พอนะฮะเจ็ดสิบก็พอแล้ว
よろしく。良いことをした。
พี่แกนเก๊กหล่อด้วยเว้ย นะครับอ่ะ
よろしく。
ต่อมาก็ สักสักเจ็ดสิบพอครับ
良いことをした。よろしく。
โอเค นะครับอสูรเจ็ดบาปช่วยทำให้ความรู้สึกของข้ากลับคืนมาเป็นพระพรคนสำคัญ ที่เชื่อมั่นในตัวข้า ข้าข้าดีมอบทุกสิ่ง เพื่อปกป้องพวกพ้องอันตรายของข้าแล้วก็เก๊กๆหล่ออีกแล้วอ่ะ
良いことをした。
โอเค อ่ะแล้วก็อัพไปต่อเลยฮะ
よろしく。良いことをした。
โอเค แล้วผมแล้วก็
よろしく。
มาฮะตอนนี้ โอเคขอซีฟแล้วกันนะฮะ คลิกหล่ออีกแล้วนะฮะ
良いことをした。よろしく。良いことをした。
โอเคผมแล้วก็มาดูว่า นะครับพลังมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูกันว่าใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมนะก็ระดับหนึ่งนะครับเราใช้แบบนี้นะฮะระดับสองครับผม
よろしく。
นะครับระดับสามนะครับอ่ายังขาดนะครับระดับสี่นะครับนี่ขาดเยอะเลยนะฮะ ระดับห้าครับผม นี่ก็ขาดแต่ระดับหกก็คือ ขาดเหมือนกันนะฮะก็ตามนี้ครับผมที่ที่มีนะ แล้วก็อุปกรณ์นะครับผมก็ขอยืมใส่ก่อนนะครับผม เรื่องของนี่แหละเดลี่แหละนะครับผม โอเค นะครับได้ไหมเอ่ยไม่จะได้โอเคสบายนะฮะ มาดูเรื่องของแจ็คโกเทอร์กันนะครับเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เปิดมาก็เห็นแต่หัวเลยเหรอ ผีไม่มีหัว <laughs> กว่ามารินจะซ่อมเสร็จจะต้องใช้เวลาอีก อ๋อ ซ่อมซ่อมโกเทอร์เองฮะ เพื่อช่วยทุกคนแล้ว เราจะพักอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ ทำยังไงอะช่วยตัวเองเหรอ ถ้าประยุทธ์ เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าประยุกต์ใช้พลังเวทมนต์ก็อาจจะย้ายขยายเข้าไปในจิตใจของเราเอง เหมือนเราเข้าไปในจิตใจของคนอื่นได้ ยาก <laughs> อ๋ออย่างนี้เนี่ยสำเร็จแล้ว ไม่ได้อยู่ชุดนี้นานแล้วนะเนี่ย ตอนที่อัศวินเจ็ดบาปเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็แต่งแบบนี้ออกปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำ อืม และศัตรูที่เราสู้ด้วย เจ้านี่น่าจะใช้ได้นะ เอาล่ะ มาเลยฟื้นความทรงจำกันหน่อยดีกว่า อ๋อ เป็นตอนที่นะครับ ตอนที่ เอ่อ โกเทอร์แบบไม่ไม่เหลือร่างกายอ่ะเหลือแต่หัว <laughs> เดินตุ้งติ้งตุ้งติ้งมาก อย่างกับตุ๊กตาเลย เจ็ดสิบโอ้แดงด้วยนะฮะ อ้าวมาไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็ตุ๊บตุ๊บ
と
โห
気づいた。
อ๋อ คือยังปวดนะบอกให้ว่ายังปวดมากฮะ อู้หูตายจะตายหาผมจะตายหาแล้วจะตายหาจะตายหาแล้ว อ่าโอเคผม อยากดูว่าไม่ตายเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ ไม่ให้ ไม่ให้เล่น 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 เอือกเอือกเอือกโอ้แต่ว่าแรงเลยนะแต่แรงแรงอยู่แรงอยู่ มาได้เวลาปิดปิดปิดแล้วปิดบัญชีแล้ว อือโอเค หรือว่าธรรมดาเป็นยังไงฮะมาดูกัน
ブラックアウトアロー。キュピーン。気づいたか？なぜ俺に勝てない？
แบบนึง โอ้โหโหขำเลย มีคิวปิ๊งด้วยอ่ะ พลังประมาณนี้ ไม่สิไม่ไม่มากพอนี่ยังไม่มากพออีกเหรอ ในตอนนี้หัวหน้าบันและทุกๆคนยักษ์ยังอะไร เราจะพอใจเพียงเท่านี้ไม่ได้ ถ้ามันสามารถรวมตัวสมาชิกทุกคนได้อีกครั้งล่ะก็ เรายินดีทำทุกอย่าง เพราะมันคือหนทางตอบแทนพวกพ้องที่ช่วยทวงคืนหัวใจกลับคืนมาให้เรา โคตรขำมากตอนทำไม่ตายคิวปิง <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรกันเนี่ย
俺のことを知っているか？
อะไรกันเนี่ย โอเคผมก็ได้อ่า passive มาครับผม passive แล้วผมโอเค โอเคก็คือผมดูเนี่ยอย่างแรกคือได้จะป่วนป่วน พี วี พี ได้มากมากพอสมควรเลยนะครับ และที่สองก็คืออะไรมะ และที่สองก็คือ ผมดูจากรูปร่างเนี่ย มัน Iron Buster จะชัดเลยแบบไอรอนแมนสวมเอ่อสวมเกราะเข้าใจไหมไอรอนแมนสวมแบบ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 สวมเกราะ นะครับผมแล้วยิ่งมีจากกลางอกอ่ะ <laughs> นั่นนะใช่เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ เราจะมา สุ่มการ์ดอีกแล้วเหรอนะก็มีประมาณนี้ผมมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเรามาสุ่มกันว่าจะได้อะไรบ้างนะฮะ อ่ะมาดูกัน เปิดมาพัวเป็น อ่านมหนานะครับผมโอเค เป็น อ่ากระจายของมากระลองนั่นเองนะฮะ ผู้แข่งขันเข้าสู่ลานประลองนะครับผมและสุดท้ายของแพ็คนี้ก็คือ อัมพันธ์ของนางฟ้าเองนะครับอ่ะต่อมา แพ็คการพื้นหลังครับได้เลยเอ่ยได้อะไรเอ่ย ด้านนอกลงเตรียมใหม่นะครับโอเคเป็นการ์ดใหม่นะครับผมโอเคนะครับแพ็คเริ่มต้นหนึ่งนะครับผมมาดูกัน มา เอ เอส อาร์ ก็ได้ผมนะ ดูอิสเจน่าครับผมต่อมา เป็นรูอิสซาเนลี่ได้พี่น้องมาเลยฮะได้ทั้งพี่ทั้งน้องเลย เป็นอดุลของเจริโกจีรานั่นเองนะครับโอเคการ์ดอันใหม่นะฮะ เป็นกรรมการกลุ่มอัศวินนะครับอ่ะ เดี๋ยวอันเดียวผมอ่ะซูมมาเลยไม่รอช้าเป็น เดี๋ยวเราคุ้มคลั่งนะครับผมแล้วก็อีกอย่างอย่างละอันนะฮะ มาจัดมาเลย เป็น อู้อาซิซิกิลทันเดอร์ผม เอส อาร์ ก็โอเคอยู่นะ เป็นฮาวเซอร์ไหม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  เป็นฮาวเซอร์ครับผมนะครับเพราะอะไรถึงรู้ครับมันบอกเนี่ยเกียร์โมเนี่ยการันตีการ์ดเกียร์โมนะนี่ก็เป็นการ์ดกีโมแน่นอนอยู่แล้วครับผมเปิดสิวะเปิดสิเพื่อน โอเคเป็นการ์ดเกียร์โมครับผมและสุดท้ายเป็นของ จักรพรรดิสายฟ้านะครับผมก็คือ ต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นใครก็คือต้องเป็นน้องกิลทันเดอร์เองครับผม แต่ได้แล้ว <laughs> โอเคผมก็ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ นะก็สำหรับของเอ่อ อยู่ไหนวะ <laughs> อ่ะนะครับก็เป็น อยู่ไหนวะ <laughs> เจ็ดสิบใช่ไหมนี่ครับเนี่ย ไฮแจ็คโกเทอร์นั่นเองครับผมนะครับผมก็ตามนี้ไป
俺のことを知っているか？
นะครับผม โอเคผมก็ ถือว่าไม่เกลือนะที่ผมสุ่มมาแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างป่วนโดยใช้ debuff ได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะฮะ โอเคผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผมสำหรับ part นี้กับ โกเธอร์ ไฮแจ็ค ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ